ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้ พวกเราก็ยังต้องอยู่กับโควิด สิบเก้า กันไปอีกปีหนึ่ง หลายๆคนก็คงจะ study from home หรือว่า work from home กัน สถานที่ต่างๆ เช่นโรงภาพยนตร์ หรือว่าสวนสนุก สวนหย่อมอะไรก็แล้วแต่ ต่างก็ถูกปิดกันไปเป็นแถวๆ แต่มีอยู่อย่างหนึ่งที่พวกเราจะสามารถทำกันได้เวลาอยู่ที่บ้านนั่นคือการเล่นเกม เรามาดูกันดีกว่าว่าในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้มีเกมไหนที่น่าสนใจออกมาให้เราเล่นบ้าง มีเกมอะไรที่น่ารอคอยอยู่บ้าง ไปชมกันหลัง intro ครับสวัสดีครับ ผมโทนี่จาก KrazyPaw วันนี้เราจะมาดูกันนะครับผมว่าในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ย มีเกมอะไรที่น่าสนใจให้พวกเราเล่นกันบ้าง เราจัดมา สิบ อันดับนะครับผม แต่ต้องบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ย ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้มีเกมที่ออกมามากกว่านี้นะครับผม แต่ทีนี้ทางทีมงานเราได้จัดมา สิบ อันดับที่มีความน่าสนใจ แล้วก็เชื่อว่าเพื่อนๆหลายๆคนรอคอยอยู่ จะเป็นอะไรเราไปดูกันดีกว่าครับ เกมแรก Dying Light ทู เกมแนว Open World ซอมบี้ parkour ที่จะได้ตะลุยไปในโลกหลังซอมบี้อโพคาลิปส์ จริงๆแล้วนะครับผมเกมนี้เป็นเกมที่ทุกๆคนเนี่ยรอคอยกันมาอย่างค่อนข้างจะยาวนาน หลังจากที่มีกำหนดการเลื่อนแล้วเลื่อนอีกเลื่อนเล่าตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับผม ก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าภายในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้ เราจะได้กลับไปตะลุยในโลกที่เต็มไปด้วยซอมบี้หรือไม่นะครับมากับอีกหนึ่งเกมที่เลื่อนเหมือนกันนะครับผมมาตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ นั่นก็คือ Halo Infinite มหากาพย์การผจญภัยของนักรบสปาร์ตันในตำนาน หรือว่า Master Chief ในภาคนี้ Master Chief กลับมาอีกครั้งกับภารกิจผจญภัยในอวกาศ จะเป็นยังไงก็เดี๋ยวเราไปติดตามชมกันได้นะครับผม จริงๆแล้วเนี่ยเกมนี้ถูกวางให้เป็นเกมที่วางขายพร้อมกับเครื่องคอนโซลยุคใหม่จาก Microsoft นั่นก็คือ Xbox Series X นะครับ แต่ด้วยว่า gameplay จากตัวอย่างล่าสุดเนี่ย ถูกคำวิจารณ์ถล่มยับเลยนะครับผมจากแฟนๆ กราฟิกภายในเกมเนี่ย มันดูไม่ค่อยเหมาะสมกับการที่เป็นเกม Next Gen สักเท่าไหร่นะครับผม สุดท้ายแล้วเนี่ย ทาง สามสี่สาม Studio ก็พับโครงการนี้เก็บกลับบ้านไปทำการพัฒนาใหม่ก่อนที่จะออกมาให้เล่นกันนะครับผม ซึ่งกำหนดการล่าสุดเนี่ย ก็คือจะได้เล่นกันภายในสิ้นปี สองพันยี่สิบเอ็ด สองเกมที่กล่าวถึงก่อนหน้านี้นะครับผมเป็นเกมที่ถูกเลื่อนมาตั้งแต่การวางขายในปีที่แล้ว แต่ว่าเราก็ยังไม่รู้กำหนดการวันวางจำหน่ายของทั้งสองเกมนี้จริงๆในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้นะครับผม เอาละครับผมต่อไปเรามาดูเกมที่เราจะได้เล่นชัวร์ๆในปีนี้กันดีกว่านะครับผม นั่นก็คือ Hitman สาม วางจำหน่ายวันที่ ยี่สิบ มกราคม ปี สองพันยี่สิบเอ็ด Hitman หรือว่าเกมนักฆ่า Agent สี่สิบเจ็ด นะครับผมเป็นภาคต่อของ Hitman ภาค สอง ที่วางจำหน่ายไปเมื่อปี สองพันสิบแปด นะครับผม โดยยังคงจุดเด่นของเกม Hitman นะครับผม นั่นก็คือการที่เราจะลอบฆ่าเป้าหมายได้หลากหลายวิธี ทั้งการเข้าไปบู๊ล้างผลาญหรือแม้กระทั่งการลอบวางยาพิษในอาหารของศัตรูนะครับผม ส่วนเกมเนี่ยวางขายให้กับแทบจะทุกแพลตฟอร์มเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็น Windows PlayStation โฟร์ PlayStation ไฟว์ Xbox One Xbox Series Stadia หรือแม้กระทั่ง Nintendo Switch นะครับผม ก็ใครที่เป็นแฟนๆ Hitman ก็เตรียมตัวเก็บเงินไว้ซื้อกันได้นะครับ เกมต่อมานะครับผมเป็นเกมที่มาช้าๆมาเงียบๆ แต่ว่าผมเชื่อว่าเป็นเกมที่หลายๆคนเนี่ยรอคอย นั่นก็คือเกม Back four Blood เกมแนว Survival Zombie นะครับผมตะลุยด้วยตัวละคร สี่ คนนะครับผมจากผู้สร้าง Left โฟร์ Dead เกมตะลุยซอมบี้ในตำนานที่ทุกวันนี้ก็ยังเล่นกันอยู่นะครับผมช่องผมเองก็ยังมีการไลฟ์สตรีมกันอยู่ ก็ไปติดตามชมไลฟ์สตรีมกันได้นะครับผม Left โฟร์ Dead ในทุกวันพุธนะครับผมในตอนนี้กลับมาที่ตัวเกม Back four Blood นะครับผมตอนนี้เองเนี่ยก็มีตัว Alpha ให้ทดสอบเล่นกันได้แล้วนะครับผมกระแสก็ถือว่ายอดเยี่ยมดีมากๆเลยนะครับผมเกมเนี่ยจะวางจำหน่ายในวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายนนะครับผมก็เพื่อนๆไปจับจองเตรียมซื้อกันได้เลยนะครับผมเข้าไป พรีออเดอร์กันได้แล้วนะครับในช่องทาง Steam นะครับผมถัดมานะครับผมเป็นอีกหนึ่งเกมที่เป็น Exclusive เฉพาะของ PlayStation ไฟว์ นะครับผมนั่นก็คือ returnal เกมนี้นะครับผมเพิ่งจะประกาศวันวางจำหน่ายออกมาหมาดๆเลยนะครับผมนั่นก็คือวันที่ สิบเก้า มีนานะครับผม returnal เนี่ยเป็นเกมที่พูดถึงนักบินอวกาศนะครับผมที่ไปสำรวจดาวดวงหนึ่งแล้วก็ต้องสู้กับเอเลี่ยนแต่ว่าความน่าสนใจของมันก็คือการที่วนลูปนะครับผมยานตกสำรวจดาวสู้เอเลี่ยนตายตื่นขึ้นมาก็ยานตกสำรวจดาวสู้เอเลี่ยนแล้วก็ตายนะครับวนลูปกันไปนะครับผมแล้วก็หลังจากที่ตายแต่ละครั้งนะครับผมแผนที่ใน map หรือว่าศัตรูเองก็จะเปลี่ยนไปนะครับผมมันจะไม่เหมือนกับการที่เราตายแล้วเราไปโหลด save นะครับผมสำหรับใครที่สนใจเกมนี้นะครับผมเป็นหนึ่งในเกม Exclusive ของ PlayStation ไฟว์ นะครับ ผ่านกันไปแล้วกับอีก สาม อันดับนะครับผมเป็นเกมที่เรามั่นใจชัวร์ๆว่าได้เล่นแน่ๆนะครับผมเพราะวันวางจำหน่ายเนี่ยออกมาแล้ว อันดับต่อไปที่เหลือนะครับผมจะเป็นเกมที่ยังไม่ได้มีวันวางจำหน่ายอย่างเป็นทางการในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้ แต่คิดว่าน่าจะได้เล่นชัวร์ๆมั้งนะครับผม นั่นก็คือเกม Resident Evil แปด นะครับผมหรือว่า Resident Evil แปด นั่นเอง การกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับผมของ Ethan Winter นะครับผมตัวเอกจาก Resident Evil เจ็ด นะครับผมเป็นแค่คนธรรมดาที่หลงเข้าไปในเหตุการณ์เหนือธรรมชาตินะครับผม และนอกจากนั้นเองก็เป็นการกลับมาอีกครั้งของ Chris Redfield นะครับผม ฉากหลังของเกมเนี่ยจะอยู่ในหมู่บ้านนะครับผมเหมือนหมู่บ้านทางยุโรปเหมือนกับใน Resident Evil สี่ นะครับผม แต่ว่าอันนี้เนี่ยศัตรูเนี่ยครับผมจะแหวกแนวสุดๆเลย เหมือนจะเป็นมนุษย์หมาป่านะครับผมจากซอมบี้หรือว่าสัตว์ประหลาดอะไรเนี่ยกลายเป็นมนุษย์หมาป่า โดยชื่อภาคนี้นะครับผมก็คือ Resident Evil Village นะครับผมตามฉากหลังของเกมเลยนะครับผมตัวเกมเนี่ยจะลงให้กับเครื่องคอนโซลยุคใหม่นะครับผมทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็น ps5 หรือว่า Xbox Series X นะครับผม เกมต่อมานะครับผมเรียกได้ว่าเป็นดาวเด่นของ PlayStation ไฟว์ เป็นตัวชูโรงของ PlayStation ไฟว์ นะครับผมนั่นก็คือ Ratchet and Clank Rift Apart นะครับผม เกมนี้เนี่ยทางผู้พัฒนานะครับผมเคลมว่าดึงประสิทธิภาพของ เอส เอส ดี PlayStation ไฟว์ ขึ้นมาอย่างเต็มที่นะครับผมไม่มีการโหลดฉากใดๆเลยนะครับผมทุกอย่าง gameplay เนี่ยลื่นไหล smooth นะครับผมโดย gameplay เนี่ยก็มีออกมาเต็มอินเทอร์เน็ตเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นทางคนที่รีวิวตัวเครื่อง PlayStation ไฟว์ เองเนี่ยทางยูทูบเบอร์หลายๆเจ้า tech YouTuber หลายๆเจ้า หรือว่าไม่หรือว่าเป็นตัวทางสตรีมเมอร์หลายๆเจ้าเนี่ยก็ได้เกมเนี้ยไปลองเล่นกันดูนะครับผมก็เกมเนี่ยผมถือว่าเป็น next gen อย่างแท้จริงนะครับผมส่วนวันวางจำหน่ายของเกมเนี่ยยังไม่มีกำหนดการอย่างเป็นทางการนะครับผมทางผมเองเนี่ยเชื่อว่าภายในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี่แหละต้องได้เล่นชัวร์ต่อมานะครับผม Far Cry หก เกมแนว Open World ชื่อดังจากค่าย Ubisoft นะครับผมที่เราจะได้ตะลุยสู้กับแก๊งเหล่าร้ายเหมือนกับทุกภาคนะครับผม โดยภาคนี้เนี่ยมีbackground เป็นประเทศสมมุติในแถบลาตินอเมริกันนะครับผม โดยเนื้อเรื่องและ gameplay จะเป็นยังไงเนี่ยก็รอติดตามชมกันต่อไปนะครับผม โดย Ubisoft ประกาศว่าเกมเนี่ยจะออกในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้ชัวร์ๆ และเกมต่อมานะครับผม Horizon Forbidden West นะครับผม ภาคต่อจากเกมสุดฮิตอย่าง Horizon Zero Dawn นะครับผม หนึ่งในเกม Exclusive ของ Sony นะครับผม โดย Horizon Forbidden West นะครับผมก็จะเป็นเนื้อเรื่องต่อจากตอนจบของ Horizon Zero Dawn นะครับผม ส่วนตอนจบเป็นยังไงก็ไปหาเล่นกันได้นะครับผม ต้องบอกก่อนนะครับผมว่า Horizon Zero Dawn เนี่ย ตอนนี้เนี่ยหลุด Exclusive ของ PlayStation โฟร์ ไปแล้ว สามารถหาเล่นกันในเวอร์ชัน pc ได้แล้วนะครับผม แต่โดยทางนี้ทางนั้นแล้วเนี่ย Horizon Forbidden West เนี่ย ก็ยังเป็นเกม Exclusive เฉพาะของ PlayStation ไฟว์ นะครับผม ส่วน gameplay และศัตรูจะเป็นยังไงเนี่ย จะมีอะไรใหม่ๆเพิ่มมาจากภาคที่แล้วบ้าง ก็รอชม trailer ต่อไปกันได้นะครับผม และเกมสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดนะครับผมของเกมที่น่าเล่นในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้ นั่นก็คือ God of War Ragnarok ต้องบอกกันนะครับผมว่า God of War เนี่ยเป็นซีรีส์คู่ขวัญของทาง PlayStation มาตั้งแต่ PlayStation ทู นะครับผม ส่วนเนื้อเรื่องจะเป็นยังไงเนี่ย ตอนนี้ยังเป็นปริศนาหมดเลย เกมนี้นะครับผมเป็น Exclusive เฉพาะของ PlayStation ไฟว์ เท่านั้นนะครับผม เป็นยังไงบ้างครับผม สิบ อันดับเกมที่จะออกภายในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้ ที่ทางพวกเรา KrazyPaw นะครับผมหยิบยกขึ้นมาจัดอันดับให้เพื่อนๆได้ชมกัน ส่วนใครว่ามีเกมไหนที่น่าเล่นในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้ก็คอมเมนต์กันมาบอกได้นะครับผม หรือว่ามีเกมอื่นๆที่นอกเหนือจากใน list นี้ก็คอมเมนต์บอกได้ตามด้านล่างนะครับผม ส่วนใครที่ชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe KrazyPaw Channel ของเราด้านล่างนี้นะครับผมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผมที่จะมีลงเรื่อยๆ แล้วก็จะมีไลฟ์สตรีมในวันจันทร์พุธศุกร์เสาร์นะครับผมไปกดติดตามกันไว้ได้นะครับผม นอกจากนั้นเนี่ยเรายังมีช่องทางของ Facebook Fanpage และก็ TikTok ด้วยนะครับผมไปกดติดตามกันเอาไว้นะครับ แล้วก็วันนี้ผมโทนี่ก็ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ